สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับที่จะเข้าสู่มุมนี้อีกแล้วนะฮะมุมแกะนู่นแกะนี่ของผมนั่นเองครับอยู่ผมคนเดิม NotyNote นะครับผมอ่ะวันนี้นะครับก็มีโอกาสไปเดินแรดมานะครับผมทำให้ได้กล่องมาสามกล่องนะฮะก็จะแกะกันให้จุใจกันเลยทีเดียวนะครับผมกล่องแรกครับผมได้จากการไปคุยงานมาครับกับบริษัทผู้ใจดีนะครับผมที่ให้ของที่ระลึกจากคนที่ไปคุยงานด้วยมานะฮะก็คือทางด้านของบริษัทนั่นเองนะครับผมขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะฮะแต่ผมยังไม่ได้แกะดูนะว่าข้างในเป็นอะไรนะครับผมแต่บนหน้ากล่องครับ มันเป็นสัญลักษณ์นี้ครับ น่าสนใจมากเลยครับว่าข้างในเป็นอะไรนะฮะเดี๋ยวเรามาแกะเล่นกันดีกว่าครับว่ามันคืออะไรกันนะฮะเออคลิปนี้น่าจะสั้นนะครับผมชึบตัดแล้วนะด้านนี้ไม่น่าจะรอดครับเอาด้านนี้ดีกว่าชึบเฮ้ยเฮ้ยมันยากยากจังวะอ๋อได้แล้วครับชึบเพิ่งตัดเล็บไปด้วยนะฮะตอนนี้โอ้แกะออกมาครับเป็น bubble wrap ครับผมชึบเอออ่ะหลังๆนี้ไม่ให้แกะแค่ของเล่นแล้วนะแกะอย่างอื่นด้วยนะเนี่ยปุ๊บโอ้โหแกะออกมาครับยังไม่เจออะไรครับเจอแต่ถุงสีถุง bubble ครับกับกล่องนะครับเคลือบแบบเรืองแสงนิดๆไม่รู้เพื่อนๆเห็นกันไหมน่าจะเห็นแหละนะครับผมสีขาวหนึ่งกล่องนะครับผมผมชอบอันนี้มากเลยครับมันเอาไว้บีบเล่นได้ครับชึบอ่าเทพซ่าสุดๆนะฮะฮะเอาล่ะเรามาดูกล่องนี้กันดีกว่าครับว่ามันจะเป็นอะไรนะครับผมชึบว้าเป็นกล่องสีดำๆครับมีโลโก้ Overwatch สีดำๆอยู่นะฮะเรามาดูกันข้างในนะฮะชึบคริงว้าตรงนี้เป็น Overwatch สีทองครับปั๊มจมอยู่นะฮะสวยงามแล้วก็นี่ครับนี่เป็นสติ๊กเกอร์ Overwatch ติดอยู่ครับว้าวสวยมากเลยชึบตรงนี้เป็นกำมะหยี่ว้าเจ๋งมากครับแต่ตรงนี้เขาติดฟิล์มไว้อยู่นะว้าวเป็นที่ใส่นามบัตรครับผมโอ้ขอบคุณทางบริษัทมาที่นี้ด้วยนะครับว้าวสวยงามมากเลยฮะแหมก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับวันนี้เจ๋งดีเนาะสวยดีก็ขอบคุณด้วยนะครับไปคุยงานกันแล้วก็ยังแถมของฝากมาให้ด้วยนะใจดีจริงๆนะครับผมอย่างว่าเกมระดับเทพก็งี้แหละครับเอาล่ะสำหรับวันนี้ครับมากันสั้นๆก่อนเป็นน้ำจิ้มนะครับเดี๋ยวยังมีอีกสองกล่องที่เหลือที่ยังต้องแกะอยู่ครับเดี๋ยวจะอัพโหลดไปพรุ่งนี้ก็มาลืนนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสามนาทีเองคลิปนี้สั้นมากไปละบ๊ายบาย